Hello everybody สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลแคมแล้วก็ Facebook แล้วก็ YouTube ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงนะคะ เพลงที่จะร้องนั่นก็คือเพลง ฉันไม่ใช่นางเอก พอดีว่าหน้าตาก็ไม่ควรจะเป็นนางเอกอะไรอย่างนี้ คือคราวที่แล้ววีคที่แล้วร้องไปเสียงเทคนิคผิดพลาด แล้วก็เสียงไม่ค่อยมีค่ะ เจ็บคอเล็กน้อย แล้วก็ทำให้การออกเสียงเลยผิดพลาดไปด้วย ก็ขออภัยทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณคณะกรรมการที่ติชมกันเข้ามานะคะ แล้วก็วีคนี้นะคะ ก็จะร้องเพลงที่คณะกรรมการให้มาแก้จุดบกพร่องของวีคที่แล้วนะคือชื่อเพลงว่า ฉันไม่ใช่นางเอกค่ะ เพลงนี้ไม่เคยคุ้นหูเลย เนื่องจากไม่เคยฟังนะคะ แต่ว่าพอฟังแล้วรู้สึกว่า เป็นเพลงที่เพราะเพลงหนึ่งนะคะ ก็ติดหูง่ายๆมากๆเลย เพลงของพี่ตั๊กลีลาค่ะ เดี๋ยวไปลองฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ฉันไม่ใช่นางเอก <laughs> มีอะไรกันหรือคะคุณพระเอก จึงไม่ยืนทำเสมอลอยอย่างกับในหนัง ฉันคงไม่ใช่นางเอก อยู่ในบทต้องอดต้องทน แสนใจเย็นหวานนิ่มสิ้นสมัย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตาฉันมีค่า หากเธอหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังให้ความหลังที่เก่าไป ไปเธอไปจงไปไปซะไปให้ไกลไกล เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรกเรื่องราวในใจ ไปเธอไปให้ไกลเท่าใดยิ่งดี ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตาฉันมีค่าหากเธอหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังในความหลังที่เก่าไป ไปเธอไปจงไปไปซะไปให้ไกลไกล เธอกับฉันจะได้ไม่ต้องมาทัก ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรกเรื่องราวในใจ ไปเธอไปไกลเท่าใดยิ่งดี ไปเธอไปไปซะไปสิไปที่เคยไป ย้อนกลับมาทำไมกันอีกตรงนี้ เข้าทางไหนออกไปทางนั้นทางเดิมละดี ที่นี่คงไม่มีเรื่องน่าสนใจ ที่นี่คงไม่มีนางเอกหนังใคร โหวตปลาด้วยนะคะ S11 ค่ะ